ค่ะให้ดูถนนนะคะที่ชนบทญี่ปุ่นนะคะเป็นไงน่าอยู่ไหม ก็ยังมีอย่างนี้อยู่นะนี่มีนาทำนากันเยอะแยะเลยค่ะดู อ๋อเห็นไหมญี่ปุ่นก็ยังมีธรรมชาติเยอะนะ อยู่ต่างจังหวัดก็เนี่ยค่ะสบายดี
โอปะคิ
นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาโนอานะคะมากิน
สวยเนาะ
ร้านสวยเนาะเขาจัดสไตล์อิตาลีเลยค่ะตอนแรกก็มีอยู่2 choice ให้เลือกว่าจะกินเป็นอาหารเวียดนามหรือว่าอาหารอิตาลีแม่อยากกินเวียดนามแต่ว่าโนอาชอบอิตาลีค่ะวันนี้ให้เขากิน โนอารอก่อนนะลูกนะเดี๋ยวรอพ่อก่อนลูก อยากกินอันไหนลูก
อยากจะชิตตลอด
อันนั้นมันชีสฟองดูมีพิซซ่าด้วยหลบหน่อยเดี๋ยวเขาเปิดประตู มีสปาเกตตี้ด้วยนะโนอากินพิซซ่าไหมลูก
ไม่เอาดีกว่า
โอ้ยชีสฟองดูร้อนๆเลยเนี่ยนะ โอ้ยร้านเขาข้างในร้านเขาน่ารักเนาะ อ๋อ
ค่ะ
ตักเครื่องดื่มเอง แล้วก็เป็นไวกิ้งแบบนี้ อุ้ยนี่ไปตักมาแล้วอ่ะ หน่อยเห็นไหมเป็นกุหลาบด้วยนะ
แม่จะเอาขนม
ได้ลูกร้านนี้เขาจัดน่ารักมากเลย ชอบไหมลูก อร่อยเนาะ มีมันฝรั่งด้วยลูก โอ้ยขนมหวานเขาก็น่ากินเนาะ แม่ชอบพายอันนั้นเลยอ่ะ
ใช่ แต่พอก็กินที่ละลองชิมก่อนนะ
อร่อยด้วยนะ
อร่อยไหมทีเนี้ย อืม
อร่อย
อร่อยนะ
ขนมก็ทำน่ากินมาก
อืม
อร่อยอ่ะ
ご飯までの間食べたい？
食べない。
うん。
กินเลยลูก
いい。
เดี๋ยวชีสฟองดูมา
うん。
พ่อสั่งชีสฟองดูให้เจ้าโนอา
うん。
อาหารที่นี่อร่อย พ่อ
うん。
มันฝรั่งทอดมาใหม่
โอ้โห
ของหวานเขาน่ากินนี่แม่เอาไปนี้แม่เอาไปนี้2 ชิ้น น่ากินเนาะ แล้วก็อันเนี้ยอันนี้อันหนึ่ง
เอาซัมจิง นี่น่ากิน
น่ากินมาก
ก็กินด้วยทำไม
นี่พ่อแว่นมาแล้ว <laughs> ตักขนมมาก่อนเลยค่ะ
後でだよ、これ。
จานหลักยังไม่มาเลยนะ แต่ว่าตักขนมมาก่อน <laughs> เฮ้ยเขาทำน่ากินมากเลย
ก็น่ากินใช่ไหมหมดแล้วก็
โอ้ คนกำลังเยอะไงเลยตักมาก่อน
อ่า มาก่อน
ว้าว มาแล้ว
パパやってあげるから、これやるんだ、これで、これやってんだよ。はい、これやって。
โนอาโนอา ไม่ใช่พลาสติกนะ เดี๋ยวละลายนี่ใช้อันนี้
うん。
パパ、なんでパパも食べるの？
みんなで食べるの。
そうだね。
ほら。
กินด้วยกันอร่อยนะโนอาระวังร้อนนะลูกนะ โอ้
チーズいっぱいつけてないから、チーズほら、つけてあげていっぱいほら。これいる？
เป่าด้วยนะลูกนะ เป่าเป่า
こうやって食べるんだよ。
ลองเอาลิ้นแตะๆดูนะลูกนะมันร้อน <laughs> ระวังร้อน โอ้ย
うん。どうすんのか。
ร้อนไหมเป่าก่อนเลยลูกเป่าก่อน
じゃがいも何や、妹だ。ほら、ポテトとこれ合うと思うよ、きっとほら。
อืม
ไม่อร่อยไหม
อร่อย อืม
ก็เลยทานเนี่ยกัน
อืม อือหือ อร่อยดีนะ ชอบเลยโนอะ
うん、ほら。 <laughs> あー、
ใช่ไหมเหรอ
はい、はいでいいのこう。
กลัวร้อน อืม
美味しいな、じゃあ食べてからほら。
อืม อร่อย
チーズトロトロだ。
おほほほ。チーズフォンデュだよ。チーズトロトロでもいいけど。美味しい？うん、うん。
โนอะชอบมาก
ถ้าวันหลังเมื่อวานอาจารย์ทำชีสให้
จ้า
うん、幸せだね、ノアちゃんがいっぱい食べて。うん。
อ่ะ
ないの。
อันนี้แม่ให้พ่อ
ああ。
เดี๋ยวมันร้อนไม่เอา
ไม่เป็นไร
待って、ほら、パパジャンボ、ジャンボ作ってあげたから、ほら。
โอ้แม่จะเข้าแล้วอ่ะ
いるなって、ほら、これ、ほら。ジャンボチーズ、ほら。あげる？いるでしょ。
มีความสุข อุ้ยร้อน <laughs> โนอาตีหลังให้พ่อสิลูก บอกพ่อกินช้าๆสิพ่อสำลักแล้วลูก
まーちゃん。これかけてハバネロ。
นี่ครับ
ハバネロ。
อย่าเลยเผ็ดเกิน
美味しいんだよ、これかけたら。
โอ้ยนัว
やだ
いらないでパパかけて食べるね。
พิซซ่ามาแล้ว อันนี้หน้าซีฟู้ด อันนี้ปิดให้ไฟดับดีกว่า
また、だからやめて。
เหลืออีก3ชิ้นไม่เอาเดี๋ยวมันไหม้ โอ้โห นี่ค่ะ ดูความยืดของชีส ว้าวนัว
แม่ ให้ก่ออ่ะ
จ๋า
ให้ก่อให้แม่
โอ้ชิ้นสุดท้ายให้แม่เหรอลูก แล้วนัวชอบกินไม่ใช่เหรอ ให้แม่เหรอลูก ขอบคุณค่ะ
ก็มีจีกัน
น่าจะมา น่าจะあげるこれ食べる？チーズいっぱい乗せてほら、チーズあげる？
うん、チーズいる。じゃあチーズ。
โอ
はい、チーズさんとチーズ食べるほら。
้
のあちゃん。
あなた昨日カレー先生が6杯食べたって言って、本当に食べたの、そんなに。
そうだよ。
ええ、小さいので。
うん。
ค่ะกินกันอิ่มแล้วก็นี่ เดี๋ยวต่อด้วยของหวาน ของหวานเขาทำอร่อยดีแฮะ ไม่หวานจนเกินไปอ่ะ มีแบบอมเปรี้ยวหน่อยๆ แม่แบบว่าชอบกินอะไรที่มันเป็นพายค่ะ อร่อย
入ってます。何でしょうか。
わかんない、そんなの。
これとこれとこれです。
うん、食べてからしてね。
อิ่มแล้วค่ะ โอ้โห เดินตัวตรงกันเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
มีไก่ที่สากันน่าจะฟังตามมัน
หรอ ร้านเล็กๆ แต่แบบว่าเขาทำไอ้นี่ดีนะ เขาทำน่ารักดี แม่ชอบผ้าปูโต๊ะเขาที่
ไปไหม
เป็นไรไม่เอาไม่เอาแล้วพอแล้วเสื้อผ้าพอแล้ว
เก็บต่อไหมแม่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง นี่ค่ะกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวพากันกลับบ้านดูค่ะ ชนบทญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะมีแบบว่า ปลูกผักนะคะ ต้นไม้นะ เยอะมากเลย อันนี้น่าจะเป็นต้นเกาลัดนะคะ ข้างบนเนี่ย นี่มันเทศปลูกข้างบนค่ะ ก็ทำนงทำนากัน อ๋อ นี่1,300อันนี้เท่าไหร่
อันนี้พันหกแล้วมั้ง
1,600 1,200อันนี้ลูกนี้ก็ได้มั้ง
นี่เหรอ นี่เท่าไหร่เนี่ย
โอ้ข้างในมีของมีผักขาย น่าอิ่มหลับไปแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วมาระบายสีเล่น ดีไหมลูกกลับถึงบ้านแล้ว นี่ค่ะ ว่าระบายการ์ตูนเล่น โอเค นั่นแค่นี้ก่อนนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมค่ะ
เขียนプリンセス。